สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปแอปหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Real MLM นะครับ เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือ ซึ่งใช้ในการชมโฆษณาเพื่อได้รับเงินนะครับ เป็นการหารายได้พิเศษบนมือถือดูนะครับ แอปเรามีอะไรน่าสนใจลองมาติดตามชมกันนะครับ ขั้นแรกท่านก็กดเข้าไปในตัวแอปพลิเคชัน หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Real MLM ครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะเจอปุ่มในการทำงานอยู่ สี่ ปุ่ม ดังนี้ครับ ปุ่มหัวใจหลักของเราก็คือปุ่ม เอ ดี เอส นะครับ เป็นการกดเพื่อชมโฆษณาครับ ลองชมเข้าไปดูก่อนนะครับปั๊บ เมื่อท่านกดเข้าไปก็จะมีโฆษณามาให้ท่านชมครับ แต่ละโฆษณาใช้เวลาประมาณราวๆ ยี่สิบ วินาทีครับ หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อชมเสร็จปั๊บท่านก็หาปุ่มสำหรับการปิดแอปพลิเคชัน ปิดโฆษณานั้นนะครับ เมื่อกดเสร็จปุ๊บท่านก็จะกลับมาหน้าจอนี้ ท่านก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นหนึ่งเหรียญ ครับ สามารถดูกี่ครั้งก็ได้นะครับ กดเข้าไปก็จะมีโฆษณาแตกต่างกันมากมาย มาให้ท่านชมนะครับ เมื่อจบท่านก็ปิด เมื่อปิดปุ๊บท่านก็จะได้เหรียญสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ อันนี้ครับหัวใจหลักของเราก็คือการชมโฆษณา คราวนี้เรามาดูกล่องสี่เหลี่ยมนี้ กล่องสี่เหลี่ยมนี้มีไว้ทำไมครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะเป็นการสุ่มเสี่ยงนะครับ มีกล่องให้เลือกอยู่สามกล่อง เมื่อท่านสนใจจะแทงกล่องว่าทำทายว่ากล่อง ไหนคือกล่องที่ถูกต้อง ตรงนี้ผมก็จะลองกดกล่องที่หนึ่งดูนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ปั๊บ เสียใจด้วยนะครับ ทายไม่ถูกครับ กล่องที่ถูกคือเบอร์สามก็กดยืนยันไป ท่านก็เสียเหรียญไปแล้วครับ ครับ ก็จริงๆไม่ค่อยแนะนำครับ หัวใจหลักของเราคือดูโฆษณา กดกี่ครั้งท่านก็ได้เหรียญเท่านั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูระบบเครือข่ายดูนะครับ แอปนี้เป็นแอประบบ เอ็ม แอล เอ็ม ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง เมื่อท่านชมโฆษณาท่านได้หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญของท่าน มีมูลค่าหนึ่งสตางค์ครับ กดมากเท่าไหร่ท่านได้มากเท่านั้น แต่ถ้าท่านชวนเพื่อนเข้ามานะครับ ท่านมาดูเพื่อนตรงนี้นะครับ เมื่อท่านชวนเพื่อนเข้ามาอย่างผมเองเนี่ย ผมชวนเพื่อนในระดับหนึ่งได้อยู่เก้าสิบเจ็ดคนครับ เพื่อนเก้าสิบเจ็ดคนจะมาช่วยกันดูครับ ในแต่ละวันนะฮะ ก็แปดร้อยกว่าเหรียญครับ ไม่ต้องกดเองนะครับ เพื่อนเลเวลหนึ่งก็สามารถชวนเพื่อนมาดูได้ก็ในเลเวลสอง ชวนเพื่อนเลเวลสาม เป็นทอดๆไปนะครับ เพื่อนๆทุกคนในระบบ กดคนละครั้งได้คนละเหรียญครับ แต่ว่าเราเป็นผู้แนะนำ เราก็จะได้เหรียญของเพื่อนๆไปด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูการตอบแทนของแอปนี้นะครับ ว่าการจ่ายแบบ เอ็ม แอล เอ็ม เป็นแบบไหนนะครับ สมมุติว่าหนึ่งคน กดกันคนละสี่สิบครั้งต่อวันนะครับ และก็ในเงื่อนไขการสมมุติก็คือหนึ่งคนสามารถชวนเพื่อนได้สิบคน ในที่สมมุตินี้ก็คือผมชวนเพื่อนมาสิบคนนะครับเป็นเลเวลหนึ่งผมเลเวลหนึ่งผมก็กดเป็นคนละสี่สิบครั้ง ในวันนั้นก็จะมีเหรียญทองสะสม สี่ร้อยเหรียญทองครับมีมูลค่าสี่บาทต่อวันแล้วครับ แล้วก็เพื่อนเลเวลหนึ่งก็ไปชวนเพื่อนมาอีก คนละสิบคนนะครับก็จะกลายเป็นเพื่อนเลเวลสอง ในที่นี้เลเวลสองถ้าตามเงื่อนไขก็จะได้ หนึ่งร้อยคนครับและหนึ่งร้อยคนเนี้ยกดคนละสี่สิบครั้ง เฉพาะเลเวลสองวันนั้นก็จะมี เหรียญทองเกิดขึ้นอยู่ สี่พัน เหรียญนะครับมีมูลค่าประมาณสี่สิบบาท ครับแล้วเพื่อนเลเวลสองครับ แต่ละคนสามารถชวนเพื่อนมาได้อีกสิบคน ก็จะกลายเป็นเพื่อนเลเวลสาม ตรงนี้ในระบบจะมีคนถึง หนึ่งพัน คนแล้วครับ และแต่ละคนก็กดไปอีกสี่สิบครั้ง ยอดเหรียญรวมทั้งหมดสะสมก็ สี่หมื่น เหรียญต่อวันแล้วนะครับ มูลค่าสี่ร้อยบาท และเช่นกันครับถ้าเพื่อนเลเวลสามชวนเพื่อนมาได้อีกคนละสิบคน จะกลายเป็นเพื่อนเลเวลสี่ตอนนี้จะมีคนถึงสี่ถึง หนึ่งหมื่น คนครับกดกันคนละสี่สิบครั้ง ก็จะได้เหรียญสะสม สี่แสน เหรียญต่อวันนะครับ เมื่อรวมทั้งหมดของทุกเลเวล วันนั้นท่านก็จะได้รายได้ทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ต่อวันนะครับ เป็นรายได้ที่ค่อนข้างดีมากเลย ครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ของเหรียญที่ผมทำในแต่ละวันนะครับ เลเวลหนึ่งผมชวนเพื่อนมาได้หนึ่งร้อยคนในวันนั้นก็กดไป หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ครั้งนะครับ เพื่อนเลเวลหนึ่งชวนเพื่อนเลเวลสองมากดนะครับเพื่อนเลเวลสองก็ชวนเพื่อนเลเวลสามมากด สามก็ชวนสี่มากดเหรียญทั้งหมดตรงนี้ครับ ทุกเที่ยงคืนจะถูกโอนเข้าไปสู่เหรียญสะสมของผมที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมถ่ายรูปเมื่อตอนประมาณราวๆห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็มาถ่ายอีกทีประมาณหกทุ่มครึ่ง เหรียญทั้งหมด จะถูก reset ตัวแล้วก็โยนเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ จาก เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เหรียญก็จะกลายเป็น เก้าหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ด เหรียญนะครับ อ่าแล้วก็วันทำงานคือเหรียญที่กดไว้จะถูกตัดเพราะว่าแอปให้ทำงานวันละสี่สิบครั้ง ก็ตัดยอดกดสะสมออกไปสี่สิบก็จะเหลืออยู่ หกพันแปดร้อยยี่สิบสอง วันทำงานลดลงไปวันหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากผมถ่ายรูปมาตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็เหรียญมันไม่ถูก reset ให้เป็นศูนย์ มีคนมาช่วยกดให้ผมไปแปดสิบกว่าครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นแอปดีๆครับที่สามารถมีรายได้แม้กระทั่งเราหลับ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ ครับสำหรับแอปนี้ สะสมเหรียญเข้าไปเรื่อยๆครับเมื่อสะสมเหรียญเสร็จปั๊บ ท่านก็เอามาแลก ไม่ต้องไปธนาคารหรือไปไหนเลยครับ แลกเหรียญได้อยู่ที่แอปพลิเคชันของเราเลย ที่รูปเงินตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไป สำหรับการแลกผมจะเอาตัวอย่างตอนที่ผมถอนเงินมาให้ดูนะครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอหน้าจอเช่นนี้ครับ มีธนาคารให้ท่านเลือกอยู่ แปด ธนาคาร ครับ ชื่อบัญชีตรงนี้ก็จะเป็นชื่อที่ท่านลงทะเบียนไว้ เลขบัญชีก็เป็นเลขบัญชีของท่านนะครับ ที่ท่านมีอยู่หนึ่งในแปดธนาคารนี้ครับ ตรงนี้ให้กรอกจำนวนเงินที่ท่านจะถอนนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญก็จะถอน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ผมก็กรอกเข้าไปแล้วก็กดยืนยัน ในการถอนครั้งแรกครับ บริษัทแอปเราจะให้ส่ง ให้ใส่ password นะครับ ซึ่ง password นี้จะเป็น one time password ใช้ครั้งเดียวนะครับ ส่งไปเบอร์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ เมื่อกดมาหน้านี้รอสักพักหนึ่งครับ เข้าไปดูที่ เอส เอ็ม เอส ของท่าน ครับ มาจาก Real เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ วันที่ สิบหก ก็จะมี one time password มาให้ ท่านก็นำ รหัสตัวนี้ครับ มากรอกลงที่ช่องนี้ แล้วก็กดยืนยัน เมื่อท่านกดยืนยันเสร็จปั๊บ ระบบก็จะทำการตรวจสอบ รหัสยืนยันถูกต้อง ท่านสามารถถอนเงินได้แล้ว ทำครั้งเดียวครับ ครั้งแรก แล้วก็ผ่าน ท่านก็จะถอนเงินได้ ในที่นี้ผมถอนไป หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เมื่อกดยืนยันเข้าไปเสร็จปั๊บ แอปก็จะแจ้งข้อความมาเช่นนี้ว่าชื่อบัญชีนี้ ธนาคาร เลข บัญชี ยอดเงินที่ถอนก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตรงนี้จะมีค่าธรรมเนียมครั้งละ สิบสอง บาททั่วประเทศนะครับ เงินจะโอนเข้าไป ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เมื่อเราเมื่อตรวจสอบถูกต้องปุ๊บเราก็กดยืนยัน เหรียญตัวนี้จะถูกหักไปครับ เหลืออยู่ เก้าร้อยสิบสอง เหรียญ การโอนเสร็จสิ้นครับ เสร็จแล้วก็รอเวลา ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส มาจาก Real เอ็ม แอล เอ็ม เช่นเดิมนะครับ แจ้งว่า reference ที่ท่านทำไปยอด ถอน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มีค่าธรรมเนียม สิบสอง บาท ยอดโอนทั้งหมดจะเข้าบัญชีท่าน หนึ่งร้อยสิบแปด บาทที่บัญชีเหล่านี้ ของผมก็มาวันที่ สิบแปด ตรงเวลาครับ ไม่ไม่ไม่เลทเลย คราวนี้เรามาดูอ ของผมยอดเงินไม่ค่อยเยอะคือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็ของเพื่อนผมนะครับ เป็นผู้แนะนำผมก็ อนุญาตให้ผมเอามารีวิวให้ดูนะครับ อของเพื่อนผมก็กดไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เหรียญก็ ถอน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ ขั้นตอนแบบเดียวกันครับ reference ยอด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ก็มีค่าธรรมเนียม สิบสอง บาทเหมือนกัน ก็โอนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง อีกท่านหนึ่งนะครับ หน้าจอใหญ่หน่อยใช้ iPad นะครับ มีเหรียญอยู่ หกหมื่นเก้าพัน เหรียญก็ ถอนมากินขนมเล่นครับ ห้าร้อย บาท ครับ ห้าร้อย บาทก็ค่าธรรมเนียมเท่ากันครับ สิบสอง บาท ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็จะได้ไปนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจแอปแอปนี้แล้วรู้สึกว่าเราจะทำยังไง เราถึงจะได้ทำงานแบบนี้บ้าง ท่านที่ใช้ Android ก็เข้าไปที่ Play Store ท่านที่ใช้ iPhone iPad ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ก็กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปท่านก็ search หาชื่อแอปของเราครับ Real MLM มีเว้นวรรคนะครับ พอกดค้นหาปุ๊บ ท่านก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ครับ โลโก้ตัว S นะครับ กดเข้าไปครับ ทำการติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จก็เปิดแอปพลิเคชันเอาไปใช้ครับ นี่เขาเน้นนะครับว่าอย่าเอารหัสที่โพสต์ไว้ไปใช้ ท่านอาจจะตามตัวไม่เจอนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาก็มีหน้าจอให้ท่านลงทะเบียน ท่านก็ลงทะเบียนครับ ชื่อใส่ชื่อของท่านเป็นภาษาไทย นามสกุล เพศ เบอร์มือถือครับ ตอนนี้ระบบรองรับ สาม เครือข่ายหลักก็คือ เอ ไอ เอส ดี แท็ก และก็ True นะครับ ใส่เบอร์มือถือ บัตรประชาชนของท่านครับ ไม่มีเว้นวรรคนะครับ เป็นตัวเลขล้วนๆ รหัสสปอนเซอร์ ตรงนี้รหัสสปอนเซอร์ก็คือคนที่แนะนำท่านให้รู้จักกับแอปแอปนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ท่านสมัครเสร็จ ก็จะต้องมีการส่งเอกสารเข้าบริษัท ซึ่งสามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ขอเอกสารได้จากสปอนเซอร์หรือผู้ที่แนะนำของท่านนะครับ อย่าเอารหัสลอยๆมาใส่ตรงนี้นะครับ ท่านจะติดต่อเขาไม่ได้ถึงเวลาถอนเงินอาจจะมีปัญหานะครับ แล้วก็กด accept เพื่อยืนยันทำการสมัครครับ พอสมัครเสร็จปุ๊บระบบจะให้ตรวจสอบข้อมูลก็จะตรวจสอบชื่อของท่านเบอร์โทร ยืนยันความถูกต้องลงทะเบียนแล้วแก้ไขไม่ได้นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ของท่าน ตรงนี้ก็จะใส่ชื่อและนามสกุลของสปอนเซอร์ที่แนะนำท่านนะครับ แอปยังยืนยันครับว่าถ้าไม่รู้จักสปอนเซอร์อย่านะครับ พยายามหาตัวสปอนเซอร์ให้เจอครับ แล้วเราจะได้ทำงานร่วมกันครับ เมื่อตรวจตรวจสอบถูกต้องแล้วก็กดยืนยัน ยืนยันเสร็จก็จะได้หน้าจอแบบนี้มาทำงานเช่นเดียวกันครับ ปุ่มหลักมากเลยครับ เอ ดี เอส ไว้ดูโฆษณาครับ ท่านจะมีรหัสของท่านเองนะครับ เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ เมื่อท่านไปแนะนำคนอื่นๆต่อไปก็ใช้รหัสตรงนี้ของท่านนะครับ ในการแนะนำเพื่อน เพื่อนของท่านก็จะมาต่อเป็นเลเวลหนึ่งของท่าน ถ้าใช้รหัสของท่านไปนะครับ ครับ สำหรับการลงทะเบียนที่สมบูรณ์ก็จริงๆจะต้องมีการส่งเอกสารเข้าบริษัทสามารถติดต่อได้ที่สปอนเซอร์ของท่านนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วแล้วหาสปอนเซอร์ไม่เจอก็สามารถมาทักไลน์ผมมาขอเอกสารนี้ได้นะครับ ผมมีสามารถดาวน์โหลดไปได้นะครับ ครับ เอกสารแนะนำนิดนึงครับ ชื่อ ต่างๆต้องตรงกันนะครับ ชื่อที่เราสมัคร ชื่อในบัตรประชาชน ชื่อในเอกสารที่ส่งเข้าบริษัท และชื่อในสมุดบัญชีที่ใช้รับเงินต้องตรงกันนะครับ เพื่อการทำงานที่รวดเร็วจบไม่มีปัญหานะครับ สำหรับแอป Real เอ็ม แอล เอ็ม ของผมก็คงจะหมดอยู่แต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคนที่มีเวลาว่างวันละ ยี่สิบ นาที เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถมากดดูโฆษณาเพื่อมีรายได้เสริมพิเศษจากงานหลักของท่าน ครับ บางคนก็สงสัยว่าแอปนี้เอาเงินมาจากไหน ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้สื่อโฆษณามัลติมีเดียออนไลน์เนี่ย มีการลงทุนที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไง แอปนี้โฆษณาลักษณะเช่นนี้ครับ เติบโตขึ้นทุกปี ก้าวกระโดด แล้วก็ตัวอย่างของการทำธุรกิจโฆษณาที่เห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือ ตัว F นะครับ Facebook Facebook เป็นแอปพลิเคชันฟรีที่ให้ทุกคนได้ใช้ครับ และเมื่อถึงจุดหนึ่งมีคนใช้เยอะๆ เขาได้ทำการโฆษณาเข้าไป รายได้ของ Facebook หลักเลยคือมาจากการโฆษณาครับ Facebook มีรายได้เติบโตขึ้นทุกปี อันดับที่สอง เป็นวิดีโอ วิดีโอตรงนี้ทุกคนคงจะรู้จักกันดีก็คือ YouTube นะครับ YouTube ตั้งแต่ Google ซื้อ YouTube มาก็ได้ฝังโฆษณาเข้ามา โฆษณาเหล่านี้ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำให้ YouTube ทุกปีครับ และก็เพิ่มขึ้นตามกราฟ อันที่สามนี่คือโฆษณาทุกโฆษณาที่อยู่ บนสื่อมัลติมีเดียทั่วโลกนะครับ รวมกันแล้วก็ได้อันดับสามไม่เท่าสองอันนี้นะครับ เราก็ทำ สื่อโฆษณาเช่นเดียวกันนะครับ เป็นรายได้บนอากาศ ก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วม มูลค่า การตลาดตรงนี้ค่อนข้างมหาศาลนะครับ เราเจียดส่วนแบ่งตลาดมาเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน ได้ใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ หารายได้เสริมให้กับตัวท่านเอง เป็น Passive Income ชนิดหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกคนได้ร่วมใช้กัน สำหรับสำหรับการรีวิวแอป Real เอ็ม แอล เอ็ม ของผมทุกวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าแอปนี้ จะเป็นรายได้รายได้หนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหารายได้พิเศษนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี